มาสวยเฮาตำ
บักฮุ่ง
โอ้ย เดี๋ยว มีเลขด้วย นี่ เลขจริงๆ 89 เนี่ย เห็นเลยเนี่ย นี่
มันก็ออกไปแล้วเด้
ข้างบนเนี่ย 8 เนี่ย ข้างล่างเนี่ย 9 เนี่ย ป๊าด มีเลขอีหลี เบิ่งเด้อนี่ เลขเต็มเลย แต่ว่ามีอันเดียว นี่ 8 อันนี้ก็ 8 นี่เห็นบ่ เห็นชัดๆ จ้ะ เอฟซี นี่มันจะเลข 8 ทั้งนั้นเลย เอ้า ทำไมเลข 8 เยอะจังวะ อันนี้ก็ 8 808 นี่
หมากฮุ่ง ฮุ่งก็ 56
โอ้ ทำไมมีเลขเต็มเลยอ่ะ ดูสิ มีแต่เลข 8
เออ หลายกว่าปฏิทินพุ้นเลขอยู่นี่
มีฮุ่งมาตำ อ่ะ ยักษ์ไปใส่แล้ว มาเด้อ จะพาไปอัน ไปใส่เนี่ย
หาลักตัว มีหยังก็ลักอันนั้นนะ
โอ้ย มันคงเตี้ยก็มีเว้ย ใช่ปะ
โอ้ย พี่ผักขา ผักแขน เอาใส่ละ อันนี้เพิ่นปลูกหมากสีดา เกษตร
ใส่เขาฉัน
เขาก็ถอกก็สิเกี่ยวละ ออกฮวงแล้วหมดแล้ว เข้าหน้าหนาวแล้ว ผู้ใดบ่ทันได้ได้ผัวก็เอาซะเด้อ
เอาเขาดำๆ นี่ ถ้าผู้ใดได้แล้วเด้
ได้แล้วก็ตายอยู่หั่น
บ่ เอาอีก
เอาอีกมาหาสายัณห์พี่
แล้วก็แบ่งมาทางพี่นำเด้อ ถ้าผู้ใดมีอีก
ใส่หมากแตง โอ้ พุ่น ไปหา ตอนนี้กำลังสิไปลักบักแตง
ขอด้วยค่ะ
เออ เออ แล้ว แต่ว่าบ่แม่นเจ้าของ <coughs> เอาจานใหญ่มาไล่เป็นหยังน่ะ เป็นเจ้าของหมากแตง
มีหน่วยมันอยู่บ่ เออ มันแตงลายเหรอ มันแตงโมเหรอ แตงลาย
แตงจริง บ่แม่นแตงปลอม มีบ่น้อ
เอาไปเฮ็ดจั่งใดกินน่ะ
ใช่
แตงนี่นะ
เอาไปอ้าปากขึ้นก็คาบกับโลด
โอ้ คิดว่าหมากแตงอันน้อยๆ หมากแตงอันนี้เอาติ
อันนี้ไปตำก็ได้
ตำเหรอ
นี่หน่วยใหญ่
บ่เอาหน่วยน้อย หน่วยใหญ่ หน่วยใหญ่มันเฒ่า กูก็อยากได้
ขนาดหน่วยใหญ่ๆ ไง
มึงอยากได้ได้อันเฒ่าก็ได้ พอมึงเฒ่าแล้วกูสิเอาหมากแตงเฒ่าคือหยังก่อ
โอ้ย
ตอนน้อยพ่อจะบอกว่ารักของคนนี่
ขาอีปอบนี่ ใช่ป้าบักแตงใช่บ่
พอแล้วเนี่ย บ่ต้องเอามา มีหลายอยู่หมากแตง
หน่วยน้อย
มาบักน้อยๆ ไปปาดกินยำกำๆ เล่น
นี่เด้น้อย
เอาลงมาถ่ายงานพี่ไปหนึ่ง เอาไว้นี่ละ ถ่ายมาลัก ถ่ายมาถ่ายลัก
มา พอละ
พอ
เนี่ยมันไปตำ
ขึ้นไปปาดกินกับแก้วนี่
ยอดมันคือสิกินได้อยู่เนาะ
กิน พาพ่อพาแม่กินว่ะ
นี่หญ้าควายเนี่ย หญ้าควายเนี่ยเอาไปซุปแซ่บเด้อ
โอ้ย
เอาอีหลีไปซุปแซ่บ แต่ต้องตัวอ่อน หญ้าเฒ่ามันบ่แซ่บ มะพร้าวเฒ่ามันก็มันอยู่ หญ้าเฒ่ามันบ่แซ่บ
คนเฒ่าเด้หั่น
ว่าบ่ใครอยู่
คนเฒ่าเจ้าจะไปยังแล้ว
เจ้าจะไปยังแล้ว เดี๋ยวยังบอก
ก็มาเป็นเมียมึงหั่นน่ะ คนเฒ่า มึงก็เฒ่าแล้วคือกันเนาะ
เอ้ย เอาผักกาดบ้านอ้อมนี่เนาะ คือสิออกดีเนาะ
นี่ต่อไปนี่ เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งได้เงินบ่แม่นน้อยหมื่นเด้ ขาย
จ้ะ
เพื่อเอาคนคือบ่อันนั้น คนคือบ่เอานมให้มันกิน มันต้นน้อยไหม
บ่แล้ว มันบ่ได้เอาได้ละนม สีดาผู เอาหีตัวให้มันกิน
ไม่ เขาจะมีอันปุ๋ยนมนะเอามาใส่ แล้วมันก็ใหญ่ อึ๊บ แม่ มะฮุ่งแบบนี้ตำก็แซ่บอยู่ อันน้อยๆ ป้อมๆ ไหม นี่เราแกงใส่หน่อไม้มื้อสวย
นี่บางวันละเขาแกงผักขา
งามเนาะ
กลิ่นโชยมา ขวัญตาละเป็นลมล่มทวน
ผักกะแยงอยู่ไสวะ
ผักกะแยงก็อยู่พุ่นน่ะ ให้หน้าป่าเขาพุ่น
ขอมาแต่งเลยเด้อ แต่ว่าเก็บแล้วแล้วแต่ว่าขอ
ปวกกินสาดปกอันนี้บุ๋มหมด
เราก็ไปตำ มันมีเลข โอ้ ป๊าด แปดเต็มเลยอ่ะ โอ้ย หาเมื่อยน่ะ บอกว่าแปดเต็มแล้ว บักย่างโตดปูดปูดปูดนี่ เฮ้ย
ยืนยันว่าแปดเท่านั้น
โอ้ย อันนี้ยาว เอามาหุ้งนี่ยาวแล้วก็เหี่ยวแหม เนี่ย อันนี้น้อยละตึงแหม มันเหี่ยวคือเจ้าตัวต้นนี้
โอ้ย